กราบเรียนพี่น้องชาวยะลาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองก็จะขอใช้เวลาสั้นๆนะครับมาเล่าสถานการณ์ของน้ำในเขตเทศบาลนครยะลาให้ฟัง นะครับ จากเมื่อวานนะครับที่ผมได้ออกคลิปไปแล้วก็ได้มีการเตือนให้มีการขนของขึ้นสู่ที่สูงจะมีการขยายของการท่วมนะวันนี้ก็มีการขยายไป ในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ ในตลาดเก่านะครับด้านซีกขวาก็คือตั้งแต่วิถุนที่1วิถุนที่2 3 4นะครับ4รถ6ต่างๆก็น้ำได้ท่วมหมดแต่ในพื้นที่ฝั่งด้านฝั่งธนชุมชนหลังเรียนจีนหมู่บ้านเมืองทอง ก็น้ำได้ลดลงในช่วงกลางคืนนะครับแต่เมื่อเช้ามีฝนตกก็น้ำก็กลับขึ้นมา แต่สิ่งที่เป็น สัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ น้ำในแม่น้ำปัตตานีทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปั๊ม P5 ก็คือบริเวณอาชีวะ วิทยาอาชีวะนะครับปั๊ม A ก็คือบริเวณสะพานท่าสาบก็คือตรงข้ามจุดตรวจท่าสาบนะครับ แล้วก็ปั๊ม B แล้วก็ปั๊ม C ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เราทางเทศบาลได้มีการวัดน้ำ ระดับน้ำตลอดเวลา ในคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีน้ำขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเวลา นะครับแต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้เนี่ย นะครับก็ถือว่าตั้งแต่ประมาณสัก8 โมงเป็นต้นมา น้ำก็เริ่มมีการขึ้นในอัตราที่น้อยลงอย่างมากนะครับก็จากขึ้น3 เซนตอนนี้ก็ขึ้นเหลือ1 เซน ในปั๊ม B ก็คือบริเวณตลาดเมืองใหม่ก็ น้ำก็มีการลดลงมานะครับในปั๊ม C ซึ่งเป็นจุดปลายสุดของแม่น้ำปัตตานีก็คือพื้นที่จารู ก็น้ำได้ทรงตัวอยู่ในระดับนิ่งมา2 ชั่วโมงซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสัญญาณที่บอกว่า น้ำจะเริ่มทยอยลดลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องไม่มีฝนที่เข้ามาซ้ำเติม ประตูน้ำในแม่ลานนะครับสปิลเวย์ก็คงจะต้องเปิดทุกบานทั้งหมด นะครับก็คงที่จะมีการไหลลงขึ้นมา ถ้าถามว่า ถ้าแม่น้ำปัตตานีมีการลดลง แล้วสิ่งหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็คือ ประตูน้ำของทางเทศบาลนครยะลาก็คือบริเวณปั๊ม 4เนี่ยซึ่งเรามีทั้งหมด6 บาน ประตูแต่ละบานเนี่ยเราสามารถระบายน้ำได้ถึง200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นั่นหมายถึง6 บานเราสามารถระบายน้ำได้ถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราต้องปิดเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานี กับระดับน้ำในบึงแบเมาะอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งถึงแม้บึงแบเมาะจะสูงกว่าสัก2 เซนน้ำก็ไม่สามารถที่จะไหลออกสู่แม่น้ำปัตตานีได้เนื่องจากแม่น้ำมีความเชี่ยวมากกว่าน้ำก็ไม่สามารถที่จะไหลออกมาได้เพราะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องปิดประตูซึ่งถ้าเมื่อไหร่ระดับแม่น้ำปัตตานีต่ำกว่าบึงแบเมาะนะครับประมาณสัก 7-8 เซนเราก็สามารถเปิดประตูที่จะช่วยการเร่งระบายน้ำออกแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าทำได้แบบนั้นใช้เวลาสัก 3-4 ชั่วโมงตลาดเก่าต่างๆก็เริ่มที่จะทยอยลดลง สิ่งที่เป็นข้อกังวลก็คือในทุกสถานีสูบ ของเรานั้น ถือว่าปริมาณน้ำเนี่ยได้พ้นจุดวิกฤตสูงสุดทั้งสิ้น ปี 2548 ถือว่าเป็นปีที่มีวิกฤตที่สูงสุดเนื่องจากในปีนั้นเป็นปีที่มีปริมาณน้ำฝนถึงประมาณ 270 มิล ในเขตอำเภอเมืองซึ่งมากกว่าในปีนี้ นะครับแต่ที่เราวัดจุดวิกฤตของน้ำที่เราวัดจากสถานีก็ยังไม่สูงเท่ากับครั้งนี้เหตุผลก็คงมีอยู่ 2-3 ประเด็นประเด็นที่1นะครับ ในน้ำท่วมครั้งนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า มันเกิดขึ้นในทุกทิศทุกทางพร้อมกัน ก็คือตั้งแต่ทานโต นะครับซึ่งก็มีฝนตกถึงประมาณ190กว่ามิลนะครับแล้วก็ฝนซ้อนกัน2วันก็คือ 23 24 มานังสตานะครับในวันที่25น้ำฝนถึงประมาณ201มิล นะครับกงปีนังอีก180กว่ามิลนะครับ ถ้าเรามองว่าพลังงานไม่ได้สูญหายไปไหนก็คือปริมาณน้ำฝนทั้งหมดสัตว์ที่เป็นสสารก็รวมกันทั้งหมดมาลงสู่ ในเขตเทศบาลนครยะลา บวกกับซีกยะหาซึ่งวันที่ 25 ก็มีปริมาณน้ำฝนประมาณ150กว่ามิลก็ไหลลงมาสู่แม่น้ำปัตตานีทำให้ฝั่งแม่น้ำปัตตานีมีแรงกดดันทางแม่น้ำที่สูงมาก นะครับ ในประเด็นที่2แม่น้ำปัตตานีมาเกือบ20 ปีไม่เคยมีการขุดลอกมานะครับซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องหามาตรการในการ ขุดลอกแม่น้ำปัตตานีให้กว้างขึ้น นะครับแล้วก็ดูดทรายซึ่งมีจำนวนมากมายที่ทำให้มันลึกขึ้นทำให้การไหลของน้ำดีขึ้น ในส่วนที่3เราต้องยอมรับครับว่า ความเจริญที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้พื้นที่รับน้ำเราน้อยลงทั้งสิ้น ไม่ว่าในเขตฝั่งสเต็งนอกบุดีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็กลายมาเป็นพื้นที่เมืองมีการขยายตัวของเมืองอย่างรุนแรงอย่างมากซึ่งเราก็คงไปห้ามไม่ได้แล้วก็พื้นที่ฝั่งสเต็งนอกนะครับบุดีจริงๆก็มีความเกี่ยวพันกับทางฝั่งรามันทางฝั่งแม่น้ำสายบุรีถ้าเราจำได้นะครับปีวันที่ 25 เนี่ย จังหวัดนราธิวาสเกือบทั้งจังหวัดมีปริมาณน้ำฝนเกิน300มิล แล้วพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรีก็คือศรีสาครกับสุขิรินนะครับก็จะไหลลงมาที่รามันก่อนไหลออกลงสู่สายบุรี ออกสู่ทะเลนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งเมื่อมาลงสู่รามันล้นฝั่งก็ออกมาเชื่อมต่อกับวังพญาจากวังพญาก็มาเชื่อมต่อกับปามะ หมู่13สเต็งนอกแล้วก็มาลงสู่ บึงแบเมาะของทางเทศบาลเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ครั้งนี้เหมือนกับเทศบาลนครยะลาเราเจอศึก3ด้านพร้อมกันก็คือฝั่งรามัน ฝั่งเหนือเขื่อนทานโตฝั่งใต้เขื่อนก็คือบรังสตากงปีนังแล้วบวกกับอีกซีกหนึ่งก็คือฝั่งยะหาลงมาพร้อมๆกัน ทำให้สิ่งที่ไม่เคยปรากฏก็ได้ปรากฏก็คือมีปริมาณน้ำมหาศาลจนกระทั่งบันไดที่เราไปลอยกระทงกัน แทบจะเหลืออยู่ไม่กี่ขั้นบันไดบ้านล่มนะครับที่บริเวณศาลาบ้านล่มที่เราไปลอยกระทงกันฝั่งสเต็ง วันนี้ก็เหลือเพียงขั้นสองขั้นก็จะแม่น้ำก็จะข้ามเข้ามา กลายมาเป็นปรากฏการณ์ที่ใหม่แต่ถ้าหลังจากนี้ไปนะครับฝนไม่ตก นะครับมีการระบายน้ำของชลประทานที่แม่ลานอย่างเต็มที่เนี่ย น้ำก็เริ่มจะทยอยลดลง เทศบาลก็จะได้ดำเนินการเร่งสูบน้ำในพื้นที่ลุ่มขังนะครับ ในออกให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะยังมีพื้นที่บางชุมชนในพื้นที่ จารูในนะครับที่ปลายสุดของยะลาก่อนที่จะออกสู่แม่น้ำปัตตานีที่อาจจะยังท่วมขัง นะครับแล้วก็ในซีกฝั่งตลาดมะพร้าวต่างๆเราก็จะได้เร่งสูบต่างๆเพื่อฟื้นสภาพให้กลับมาเร็วที่สุดนะครับ แต่ทั้งแล้วก็สุดท้ายก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวยะลาทุกคนที่ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะในการปิดสันเขื่อนทุกครั้ง ผมเรียนกับพี่น้องด้วยความเคารพครับว่าสันเขื่อนเราใช้งานมา 20-30 ปี ทำไมเหตุผลหนึ่งที่เทศบาลขอไม่ให้รถใหญ่ขึ้นวิ่งมาโดยตลอดเพราะเราต้องการรักษา ผนังกั้นน้ำแห่งนี้ซึ่งก็คือหัวใจของเรานะครับที่ทำให้เรามีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่คงทนสามารถทนทานกับแรง พลังแรงดันของน้ำอย่างมหาศาลในช่วงที่เกิดวิกฤตเช่นนี้เพราะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดแล้วผมคิดว่าเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันเป็นอย่างดีครับขอบพระคุณครับ